ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เรารักยโสธรนำโดยนายวีรวัฒน์ ภักตรนิกรผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งวันเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลือกอีสดี้อีกทีไม่ผิดหวังรุ่นใหญ่ใจดีการันตีด้วยผลงานเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งและผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรจากทีมเรารักยโสธรทุกเขตยกทีม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ยกทีมยกทีมเราไม่จำเป็นต้องมีนโยบายชวนฝันที่ทำไม่ได้จริงเพราะไม่อยากทำให้ประชาชนต้องมโนคำพูดเป็นเพียงลมปากแต่ผลงานต่างหากที่พิสูจน์คนแล้วเราจะเริ่มใหม่ไปทำใหม่เมื่อเรามาไกลขนาดนี้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่แน่ใจแค่ไหนว่าดีกว่าเดิม ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งและทีมเรารักยโสธรยกทีมทั้งสามเขตเพราะบ้านเมืองไม่ใช่ของเล่นเลือกคนที่พัฒนาบริหารเป็นเน้นประสบการณ์ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เลือกนายกอีสดี้อีกทีไม่ผิดหวังเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง